ช่วงนี้เป็นไงบ้างดีฮะ ดีจ้าเมียวเมียว อยากให้ทุกคนติดตาม น้องแมวด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยาก spoil มากนะคะ ไฮไฮครับไฮไฮค่ะ จะ16แล้วไวจังใช่ไวมากรู้สึกว่าเพิ่ง15ไปแป๊บๆเองนะคะจะ16แล้ว เราก็เกิด29เหมือนกันเลยไม่คิดจะจัด นั่นแน่ใช่เหรอ spoil น้องแมวนิดนึงไม่เอาไม่ spoil ต้องรอติดตามเองนะฮะ ตื่นเต้นไหมตอนได้ยินว่าจะมีแมว ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ แอบงงๆนิดนึง แอบ spoil นิดนึงว่าปาริมาสีอะไรเหรอ สีใสลุ้งมาเลย เธอไม่เห็นเราเลยงอนแหน่เราไม่เห็นนะโทษทีนะ ลูกสาวตัวเร็วใช่ไหม ตัวเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน วันที่ สถานการณ์จะดีขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยคืนสีใสลุง <laughs> สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้เป็นไงบ้างดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานน่ารักขึ้นเยอะเลยไม่ได้เจอนานเหรอ เหมือนว่าหนูก็เพิ่งต้นเดือนก็เพิ่งไลฟ์ปะ พรุ่งนี้เรียน8 โมงแล้วก็ present งานของก็ตูน่า ช่วงนี้หนูก็เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ต้องสู้ๆนะคะเมื่อคืนน่ะหนูตื่นแบบ นอนประมาณ5 ทุ่มนิดๆใช่ป่ะแล้วก็หลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกทีคือประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่นมาตอนตี 2กว่าแล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่นออกมาอีกทีตอนตี 4กว่าแล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่น6 โมง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยเลยนะคะแล้วก็6 โมงปุ๊บก็ไม่นอนแล้วนะ6 โมงเช้านะ อยากไปทูช็อตอยากไปจับมือแล้วใช่เราก็อยากให้มีงานแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีเลยนะ เศร้าจัง คิดถึงเหมือนกันฮะทุกคน เป็นพี่ไม่นอนแล้วนะ <laughs> หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นนะหัวก็จะฟูฟูนิดนึง เมื่อกี้ก็เพิ่งตื่นอีกแล้วนะ กินข้าวย่างยังไม่ได้กินฮะ อยากเจอทุกวันเลย อันนั้นก็เกินไป มีแนวโน้มจะเปลี่ยนชุดทุกช็อตไหม มีค่ะ มีแนวโน้ม <laughs> จะเปลี่ยนอีกแล้ว อาจจะเป็นชุดที่ไม่ลำบากในการขนเดินทางนะคะ ตามมือแม่มีวิเชียรมากแน่นอน อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต้องรอดู แทบไม่ได้ยินเสียง อ๋อ ดู pop-up live แทบไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ปะคือหนูมาใส่หูฟัง แล้วก็พูดเบา <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ เห็นหน้าแล้วคิดถึงหน้าม้าเหรอ หน้าม้า แต่ว่าเราไว้ยาวแล้วนะ ชุดไหนก็ได้หมดเลยจ้า โอเคจ้า <laughs> เฮ้ยแต่แบบ กลัวแบบถ้าเราเปลี่ยนแล้วแบบคนที่เขาเตรียมชุดมาอย่างเงี้ยเขาจะเผื่อจะไม่ได้ใส่คู่กับเรา แต่ว่าถ้าไว้แบบ final จริงๆแล้วก็จะมาบอกอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นชุดอะไร ชุดไหนก็ได้แล้วตอนนี้ขอแค่ได้ถ่าย <laughs> ดูแลตัวเองด้วยนะโอเคเลย คิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกันฮะ คิดถึงสามจุกเหรอ ไปวันเกิดแล้วกัน <laughs> ไปวันเกิดนะ